พร้อม
อ่ะไป
เดี๋ยวเลย
ออปชั่น
ครับ ครับก็
Charity
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ดูมันดิก็จัดงาน Charity นะครับ หลังจากที่ปีที่แล้วไม่มีเวลาจัดก็มาจัดปีนี้
ใหญ่มาก
ครับ ครับผมก็อยากจะจัดให้แฟนคลับอะครับเพราะว่าเราก็เหมือนว่าศิลปินค่ายแฟนคลับอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ร่วมกันก็คิดว่าถ้าทำการกุศลร่วมกันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับผม
วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
โอ้เยอะนะฮะ ก็อย่างที่เห็นเลยก็มีแบบเล่นเกมนะครับผมเนาะลุ้นของรางวัลต่างๆ แล้วก็แบบไฮไลท์ก็จะครับจะอยู่ตอนที่หลัง5โมงครึ่งเป็นต้นไปครับ ก็จะมีโชว์ของน้องๆทุกคนเลยครับผม
คือเงินที่ได้จากงานนี้จะไปทำอะไรบ้าง
ครับผมก็เราก็เห็นแบบสภากาชาดไทยนะครับเขาก็แบบว่าช่วยเหลือสังคมมากมายนะครับ เราเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะไปร่วมระดมทุนด้วยนะครับ ซึ่งเราก็แบบว่าร่วมระดมทุนกับโครงการเงินฉุกเฉิน
เงินทุนฉุกเฉินเพื่อผู้ประสบภัยพิบัตินะครับ
ใช่ ครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของหน่วยงานแพทย์จากศูนย์ศัลยกรรมนะครับผมของสภากาชาดไทยเหมือนกันครับผม
แปลว่าจริงๆความตั้งใจของพี่ออฟอยากจัดงานแบบนี้ทุกปี
จริงๆอยากจัดทุกปีครับก็อย่างปีที่แล้วอาจจะแบบว่าด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับปีนี้ก็พยายามเหมือนกันจริงๆกว่าจะได้น้องๆมาคบกันนะ <laughs> ยากมากจริง ๆ ครับ แล้วก็กว่าจะได้สถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จริง ๆ ก็มีความตั้งใจว่าอยากจัดทุกปีครับผม
ก็กำลังจะแซวเลยว่าโหรวมตัวกันยาก
ตัวกันยาก
ใช่ยากมาก
แต่ละคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็
ใช่
ไม่ได้ง่าย
ใช่จริงๆก็เสียดายมากเป็นวันธรรมดาครับ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็คือไม่มีใครไม่สามารถที่จะแบบว่าว่างพร้อมกันจริง ๆ ครับผม
เขาแซวกันว่าคิวพี่ออฟยากสุด
ไม่ <laughs> นะก็เดี๋ยวไปโคลนนิ่งตัวเองอยู่ครับตอนนี้
ในงานแต่ละคนมีอะไรยังไงมาประมูลกันบ้าง
ก็มีเสื้อเนาะให้น้องๆทุกคนแบบพูดดีกว่าว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้
ของใครมีอะไรมาบ้าง
สีพี่นิวก่อนนะ
เหมือนกันทุกคน
จริงๆเป็นเสื้อจากลายมือพวกเราเองฮะสวยบ้างไม่สวยบ้าง ของผมไม่สวยแน่นอนเพราะไม่ได้เขียนภาษาไทยนานมาก แล้วผมก็จะเป็นข้อความกำลังใจของแต่ละคนนะครับผมก็แล้วก็มีรูปหน้าเรานะครับแล้วก็มีสกรีนลงเสื้อเข้าไปครับมีตัวเดียวในโลกด้วย ได้นะครับผม
ดูยิ่งใหญ่เลย
ใช่
พยายามเขียนให้สวยที่สุดแหละครับ
ผมเขียนแล้วแบบเขียนลบเขียนลบเขียนลบไปนานมาก นะ
นิวอะไร
แล้วหนูเขียนว่าอะไร
หนูเขียนว่า ยาวอ่ะ
ยาว
แต่ประเด็นหลักๆก็แบบสู้ๆนะ แล้วก็หันมากี่ครั้งก็ยังจะเห็นหนูอยู่ตรงนี้นะ
คนอื่นว่าไงบ้างคนอื่นเขียนว่าไงบ้าง
อาจจะรบกวนขยับเข้ามาใกล้หน่อยค่ะ
อีกยังไง
คนอื่นเขียนว่าไงบ้างครับ
ของเน
อุ้ยหล่อมากเลยคนเนี้ย
โอ้ยพี่ซีก็แซวไปครับผมก็ของเนทเป็นอย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองครับผมเพราะว่าคือพี่ๆแฟนคลับก็จะบอกเนทตลอดว่าอย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองเนทก็เลยรู้สึกว่าอยากเขียนข้อความให้กับพี่ๆเหมือนกันว่าอย่าลืมยิ้มกับตัวเองนะครับ ผมก็อย่าเพิ่งทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ
เฮ้ยอันนี้เป็นกำลังใจ
อันนี้จะได้ไม่กดดันไงฮะ เราอยากทำให้มันดีที่สุดทุกวันเดี๋ยวมันจะเกรงไปกดดันตัวเองใช่
สำหรับใครที่อยากคลายเครียดฮะเข้า X ของทางเจเจได้นะ
เขา mass อยู่นะ
มีคอนเซ็ปต์ของเขาเอง
เครียดกว่าเดิมแล้วเนี่ย
คอนเซ็ปต์ว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
เขามีคำคมแต่ละวันนะครับผมคนนี้
ใช่ครับไม่คลายเครียดก็เครียดกว่าเดิมครับ
ที่อ่านแล้วปวดหัว
ไม่เนี่ยความจริง
บางทีอ่านต้องแบบว่าคิดซ้อนแบบ คิดเยอะๆอะ
ใช่แต่ว่าก็เน้นคลายเครียดครับผม
ใช่ครับ
อ่ะป๊อปปี้ป๊อปปี้
อะไรฮะ
ป๊อปปี้เขียนว่าอะไร
ผมเหรอฮะ จริงๆอะผมเขียนว่าความสุขของผมคือการมีพวกคุณครับ
เป็นแนวหยอดซะแล้ว
อยากจะเขียนอะไรให้มันตลกฮะ แต่กลัวไม่ตลกเท่าเจเจฮะ ก็เลยเอาเป็นทางซึ้งดีกว่า
ยอมแพ้เหรอ
ยอมแพ้แล้วฮะวันนี้เขามาเป็นคู่กันหมดเลย ผมมากับพี่ออฟแม่เป็นคู่พี่ออฟวันนี้
เอ้า
ดูแลพี่ออฟอีกทีนึงครับวันนี้
งงมาก
ใช่ครับแล้วคนอื่นๆล่ะครับ
ครับสำหรับผมนะครับผมมาเขียนเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ เพราะว่าคุณอ่ะมีประสิทธิภาพที่จะทำอะไรให้สำเร็จได้ครับ
ขอภาษาอังกฤษหน่อยขอภาษาอังกฤษหน่อย
ขอเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้โหก็บอกว่า you have what it takes ครับ don't give up
คือของกล้องนะครับ ก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ว่าเขียนว่าอะไร
เข้าใจ
ลืมแล้ว
เขียนว่าน่าจะประมาณว่าสู้สู้ครับกล้องเป็นกำลังใจให้ น่าจะประมาณนี้นะครับ
ถูกหรือเปล่าเนี่ย
ชักเริ่มไม่แน่ใจ
เขียน
ไม่รู้
อ่ะน้ำปิง
ปิงก็
ชัวร์หรือเปล่าเราอ่ะ
เพิ่งกระซิบกันว่าเราเขียนว่าอะไรเนอะ ไม่แต่ความหมายหลักๆ ก็เป็นว่าขอให้สมหวังในสิ่งที่หวังอะไรอย่างเงี้ยครับขอให้พรเป็นจริง ประมาณนี้เก่งไหมครับ
เก่ง
ครับเก่งก็เขียนว่าถ้าคุณหมดหวังอะลองนอนแล้วก็ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าลองมาใช้ชีวิตอีกครั้ง เพราะว่าดูซีรีส์มาแล้วก็อินมา ใช่สนใจแล้วบวกกับเราเป็นคนที่ชอบดอกทานตะวันด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรา เมื่อไหร่ที่เราหมดหวังอะลองนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาลองมาใช้ชีวิตอีกครั้ง เผื่อจะเจออะไรที่มันใหม่ ๆ ที่เรายังไม่เคยเจอ
ครับ
ก็คือ รายได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วหักค่าใช้จ่ายต่างๆครับ วันนี้ก็แบบว่าจัด เต็มอยู่เหมือนกันครับผม ก็หลังจากค่าใช้จ่ายยังไงแล้วก็คือเอาไประดมทุนทั้งหมดครับผม
ฝากแฟนๆเพราะว่าจะอยู่ถึงกี่โมง
อ๋อ วันนี้ก็ จากตารางก็ประมาณ4 ทุ่มครับผม อยู่กันยาวๆ
คือตอนนี้ใครก็ยังมาทันนะ
ยังมาทันนะครับ ก็คือว่าอยู่ถึง4 ทุ่มเลยเพราะว่าน้องๆก็คือมีทั้งโชว์เดี่ยวโชว์คู่โชว์กลุ่มก็คือ มาแบบมาเพื่อเหมือนว่าแบ่งปันความสุขกับทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ก็คือนอกจากที่จะได้การแบบว่าทำบุญร่วมกันแล้วก็ยังแบบว่าเขาเรียกว่าไงได้ความสุขจากศิลปินที่คุณรักด้วยนะครับ
อย่างถ้าสมมติบางคนเขาไม่
มีไลฟ์ครับมีไลฟ์เราไลฟ์ตั้งแต่ 11 โมงแล้วครับก็คือให้เห็นกิจกรรมว่าน้องมาเล่นเกมแบบว่าชวนทุกคนเล่นเกมอะไรบ้างครับแล้วก็ตั้งแต่5โมงครึ่งครับก็จะไลฟ์ยาวๆจนถึง4ทุ่มเลยที่ช่อง ดูมันดิทีวีครับใน YouTube นะครับผมก็ดูได้เลยครับ แล้วก็สามารถที่จะบริจาคเงินได้เดี๋ยวก็จะมีเลขบัญชีที่เป็น QR code แปะไว้อยู่ครับผม
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ